ไม่แน่แล้วแต่ละคนอยู่ที่ว่า ปฏิบัตินี้ ทุ่มเทให้มากให้น้อยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เวลาที่เราทุ่มเทให้ อย่างพระอานนท์นี่เป็นพระโสดาบันแต่ไม่ได้ปฏิบัติต่อเลย ไปรับใช้พระพุทธเจ้าอยู่ต้อง20 กว่าปีแล้ว แต่พอหลังจากที่พระเจ้านิพพานไปแล้วพระอานนท์ก็ว่างตกงาน มีงานทำก็เลยมีเวลาว่างไปภาวนา ก็เลยไปปลีกวิเวกปฏิบัติอยู่3 เดือนก็บรรลุได้ แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่โอกาสแล้วแต่อะไรอย่างพระโสดาบันคนแรกของพระพุทธศาสนาก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านก็ ปฏิบัติศีลกับสมาธิควบคู่มากับพระพุทธเจ้าตลอด หลายปีด้วยกัน แต่ไม่มีปัญญาต้องรอให้พระเจ้าบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมาสอน พระเจ้าแสดงธรรมครั้งแรก อัญญาโกณฑัญญะได้ยินได้ฟังอริยสัจสี่ก็เข้าใจ พอแสดงธรรมพอบรรลุแล้วทีนี้ก็เอาธรรมที่บรรลุนี่มาสอนคนอื่น พอคนอื่นได้ยินได้ฟังถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วมีสมาธิมีศีลอยู่แล้วก็ สามารถบรรลุได้ในขณะที่ฟังธรรมเลย ในยุคแรกๆพระเจ้าจึงมุ่งไปสอนพวกที่มีศีลมีสมาธิแล้ว เพราะมันง่าย สอนปุ๊บก็บรรลุผลเลยได้ผลเลย จะได้เอาพวกที่มาช่วยเผยแผ่ธรรมะต่อไป พอบรรลุเสร็จแล้วพระเจ้าก็บอกไปแยกทางกันไปคนละทิศ เอาความรู้นี้ไปเผยแผ่กับผู้ที่อยากจะรู้ต่อไปโดยตอนนี้ท่านจะเลือกสอนแต่พวกนักบวชเท่านั้น พวกที่ยังไม่เป็นนักบวชนี่ต้องใช้เวลามาก เหมือนพวกที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถมชั้นมัธยมนี่อย่าเพิ่งไปสอน สอนพวกที่อยู่ชั้นระดับมหาลัยก่อน
ครับ
พอเก็บผู้มหาลัยหมดแล้วค่อยลงมาสอนพวกมัธยมต่อไป จากพวกมัธยมก็มาสอนชั้นประถมต่อไป